ในวัยแค่นี้เขาค่อนข้างที่จะเรียนรู้เดี๋ยวหนูหนูอย่ากินลูก no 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 เอาออกมาเลยฮะ มาคายออกมา กินไม่ได้มันเป็น ไม่ได้ no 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 ยังไง no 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 ยังไงคะ no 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 ยังไง no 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 เริ่มเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาเป็นแล้ว เริ่มแสดงเป็นแล้ว <laughs> ว่าน่ะว่าน่ะว่าน่ะอ่ะยืนขึ้นดีๆลูกยืนขึ้นลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืนมาลุกขึ้นยืน ยืนขึ้นดีๆ โอเค โอ้นั่นเห็นนะเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาเป็นแล้วเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาเป็นแล้ว มาพ่อเป่าให้ มา เร็ว มา เอ้ยเหม็นจังเลย เอ้ย
เดินแบบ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 ยังไง
เดินมาเดินมาเดินมาลูก
เดินแบบ
action ถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปถ่ายรูป
เดินแบบ
ถ่ายรูปเอา วันที่10จะไปเดินแบบที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ
น่ารัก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 เลยน่ารักมองกล้อังคุณพ่อ
น่าร ก น่ารักหนูต้องซ้อมนะซ้อมการเดินนะ อยู่บนเวที2คนคุณแม่คนเดียวเนี่ยที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับเดี๋ยวเขาเป็นช่วงเทศกาลวันแม่นะครับ
เอาหมุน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 ยังไงครับ
แอนอรดีแล้วก็น้องเพชรน้องพลอยจะได้ไปเดินแบบที่เซ็นทรัลขอนแก่น พี่ๆแม่ๆขอนแก่นก็เตรียมตัวมาให้กำลังใจมอบช่อดอกไม้นะครับ กินข้าวหรือยัง กินข้าวไป ไม่ได้ไม่ได้ no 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 ว่านะว่านะเพิ่นเฮ็ดหน้าเพิ่นเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาใส่ ว่านะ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 โอ้ โอ้ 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 เอานอนแล้ว มัมมัม เอาวะ เอาวะคะ เอาไหมมัมมัมโอเคเดี๋ยวพ่อให้ เดี๋ยวพ่อให้นะ เอา อ่ะได้แล้ว สวัสดีจ้าก่อน ขอบคุณจ้าก่อน ขอบคุณจ้าครับขอบคุณจ้า นอนนอนทีนี้นอนเอ้า เห็นไหมหลุดมือละนอนลงนอนลง โอเค วันที่ 10นะครับคุณแอนแล้วก็ น้องเพชรน้องพลอยจะได้ไปเดินแบบนะฮะในช่วงเทศกาลวันแม่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ AB ขอนแก่น AB อีสานนะครับอีสานเหนือนี่มาเจอกันเลยนะครับที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะ มาให้กำลังใจน้องเพชรน้องพลอยมาเบิ่งว่าแม่เพิ่นผู้เดียวสิคุ้มลูกได้บ่ อะไรคะมาไหนไหนตรงไหนพ่อเป่าให้ โอมเพียงหายแล้ว หายแล้ว โอมเพียง